เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่เท่าใดเฮ้ย มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้สิบเก้ามื้อแล้วพี่น้องสลอยไปเสริมดังมานี่ มันเป็นแนวใดเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า สบายดียามเช้าพี่น้อง ตื่นมามื้อนี้ลมหนาว อากาศหนาว อากาศเย็น เสริมดังมานี่ก็วันที่ฮอดวันที่สิบเก้าแล้วเด้พี่น้อง อากาศลดอากาศบวม สำหรับตัวสลอยเองนะรู้สึกนะ มันจะแยงแว่น มันก็ค่อยลดแบบลดเขียวลงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ค่อยเขียวแล้วเนาะ แต่ว่ามันแสบตัวนี้บัดนี้ นี่ ย้านเด้พี่น้อง ย้านคิดแล้วก็กังวลหลาย หรืออีกอย่างหนึ่งมัน คนเราแบบว่าสลอยมักบวมมันสินานเซาก็ได้เนาะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสลอยสิไปกวดอยู่วันที่ยี่สิบห้านี่ แท้จริงก็อยากไปตั้งแต่มื้อนี้แหละ แต่ว่าหมอน่ะ หมอน่ะมาวันที่ยี่สิบห้าหมอเสริมดังในคลินิกนะพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้มีหมอประจำ หมอสิเป็นมา มาเดือนละเทื่อ เดือนละเทื่อหรือเดือนละสองเทื่อจั่งซี้ อยากไปกวดเบิ่ง ย้านเด้พี่น้องเอ้ย ภาวนาอยู่ เข้าไหมเฮ้ย บ่เฮ็ดกินให้ ตื่นมามื้อนี้บ่มีกะจิตกะใจสิเฮ็ดหยังเลย เมื่อยแล้ว เมื่อยนอนนั่นนี่แหละ เบิ่งในน่ะ อั่น ในกล้องอยากคือ อั่น อยากคือดังสลอนมาพี้แม่นบ่ อยากขึ้นมาทางข้างซ้ายน่ะ ข้างขวาเนาะ แต่ แต่เราเบิ่งในอั่นแว่นน่ะบ่ได้เป็นแนวนั้นเด้พี่น้อง เบิ่งในแว่นน่ะ คือธรรมดาอยู่เนาะ เฮ้ย เจ้าสิเฮ็ดกินบ่เฮ้ย สิเข้าบ่
แชร์เรื่องแล้ว
จักสิเฮ็ดจั่งใดเดะพี่น้องเอ้ย ถ้าให้มันฮอดวันที่ยี่สิบห้าแล้วมันก็ยี่สิบสามแล้ว อีกมื้อก็สิได้ขึ้นเมือสวรรค์อีก เราก็กินพี่น้อง สาวหลอยกินเบิดทุกอย่าง น้ำผักหนอก น้ำมะพร้าวบ่ได้ขาดแต่ละมื้อนะ หมากอึก็บ่ได้ขาด แต่เวลาเราลงคลิปก็ ก็เข้าใจเนาะพี่น้อง สาวหลอยก็อ่านเบิดทุกอันคอมเมนต์นั่นแหละ หลายคอมเมนต์หลายความคิดเห็นเนาะ หลายคนก็ให้กำลังใจ บางคนเขาเจ้าก็ว่า เออ มันเบี้ยว มันจะอักเสบไหม มันบวมนานขนาดนี้ สาวหลอยทำไมยังไม่หาย สาวหลอยก็บ่จักคือกันพี่น้อง อาจจะเป็นนำเรามักบวมแหน่บ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้อง เราก็คิดหลายก็กุ้มใจแหล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ว่าอยากงามเทื่อเดียวนี่ก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้แต่รอ รอเบิ่ง อีกอย่างมันก็บ่ทันได้ฮอดหนึ่งเดือนเดะพี่น้อง มันก็ได้สิบเก้ามื้อ บ่ฮอดแต่ก็ใกล้สิฮอดแล้วเดะนี่ คันฮอดวันที่ยี่สิบห้าไปก็แป๊บเดียวก็เบิดเดือนแล้ว ตรงที่มันบวมแรงอะมันยังบวมในนี้พี่น้อง แต่ว่าเคี้ยวหรืออันรสเคี้ยวรสอันนี้มันก็เริ่มดีลงแล้วใด มื้อวานนี้ก็ยังเคี้ยวกว่านี้อยู่เพราะว่าอั่น กินอันนั้นเดะ สาวหลอยกินปั่นน้ำผักหนอกหั้นเดะเนาะ บาดมันยุบลงเบิดก็มันสิบ่ค่อยโด่งดอกดังสาวหลอย สาวหลอยเบิ่ง แต่ว่าช่วงดังอะมันยาวซื่อซื่อเพราะว่าสาวหลอยเป็นคนซี้นหลาย แล้วมันเป็นช่วงดังยาว โอ้ คิดหลายยอมรับพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด สิไห้ก็ไห้บ่ได้ สิไห้พะย้านขี้มูกออกมาแล้วสิอักเสบเดะบาดนี้ มันสิถูกบาด ก็เลยอดเอาแล้วก็คิดอยู่นอนแล้วก็บ่หลับ อันเรื่องอาหารการกินนี่ก็ อื้อ คะลำเบิดทุกอย่าง กินตั้งแต่อั่นขั่วหมูใส่เห็ดเข็ม ใส่ผัก ต้มจืดใส่ผัก หมูแต่ละมื้อนะ ปลาก็กินอยู่ ก็สองอย่างล่ะปลากับหมูจักสิกินหยัง มื้อวานนี้ก็ได้กินปิ้งเป็ด บ่าวอ้อยเอามาให้แต่นาก็มีแรงแหน่ โอ้ย เมื่อยอยู่แล้วอยากเซาไวไว มีแต่บ่ออดกับอีแม่เฮ็ดเวียกแต่ละมื้อกับพี่น้อง สาวลอยก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆอยู่ โอ้ย เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคือว่าอาทิตย์เดียวเขาเจ้าก็ไปว่ำๆแล้วเนาะ ไปเฮ็ดเวียกไปนู่นนี่นั่นได้ รอฟังต่อไป จักหน่อยก็ฮอดวันที่ยี่สิบห้าแล้วสิไปกวด มันเป็นจั่งใดอิหยังเนาะ ไปลมกับหมอ แต่คันถ้าสมมุติว่ามันอันนั้นอีหลีนะพี่น้องเนาะ เราต้องได้ถอดออกเนาะ ถอดออกหกเดือน ถอดออกหลังจากที่ถอดออกก็สิได้มานอนซมอีกนี่เป็นเดือนอีกบ่จักนี่พี่น้องเอ้ย คันถอดออกนี่เราบ่อยากใช้แล้วซะแล้วบ่อยากบ่อยากเฮ็ดอีกแล้ว เอาออกแล้วออกเลยแหละ มันสิเป็นหยังบ่คันออกแล้วบ่ใช้เนี่ย อืม เมื่อยเดะ จำไข้เว้ย
ก็ไคอยู่ เจ้ามือถือ
นี่แหละเนาะ
เมื่อวานมันเป็นหยัง อืม
มันก็ดีลงอยู่เดะพี่น้อง บวมแต่ว่าสาวลอยน่ะนอน นอนทั้งหลับทั้งฝันนี่แหละ เมื่อคืนนี่นะก่อนสิมาแล้วกุ้มใจคิดหนักนี่นะ
เมื่อวานนี้จนว่าสิเซาแฮง จนบ่มีรอยช้ำรอย
นอนทั้งหลับทั้งฝันเลยแบบคือเราสะเดิดอิหยังจักอย่างอะมือมันแบบว่ามันมาถูกอันนี้นะ มันมาถูกในนี้นี่พี่น้อง มันสิเป็นหยังอยู่บ่ แล้วมันรู้สึกแสบเดี๋ยวนี้นะ มันรู้สึกเคืองหั้นเดะ สาวลอยก็บ่รู้เมื่อคือกัน เรานอนแบบ นอนทั้งหลับทั้งฝันน่ะมันสะเดิดหรือว่ามันอิหยังจักอย่างของมันเนี่ย มือมันก็ไปเองตึกออกมา สาวลอยก็รู้เมื่อกลางดึกแล้วก็ เอ้า สาวลอยว่า แล้วก็นอน นอนต่อมันก็รู้สึกแบบ เคืองๆ ตื่นมาก็เป็นแสบๆ บัดเราอยากไปให้หมอกวดหมอเขาก็บ่ได้ลงมาเดะในคลินิกนะพี่น้องในสวรรค์น่ะ เขาเจ้าก็ลงมาวันที่ยี่สิบห้าเพราะเขาต้องรออีก ก็คิดหลายบาดนี้นะ คิดว่าย้านมันเป็นอิหยัง เพราะว่ามันบวมมันก็สิเริ่มลดลงเลยเนาะ แต่ว่าเบิ่งในนี่ถ้าเราไผก็ว่าสลอยดังเบี้ยว แต่เราเบิ่งในแว่นน่ะบ่ได้ก็ธรรมดาก็บ่ได้อันถึงขั้นแบบ คือมันคือในกล้องได้พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งมันสิเป็นแบบว่าอืมหน้าสลอยมันบ่เที่ยงกันปานใดหั้นเดะคันมันเบี้ยวหยังหน่อยหนึ่งก็อย่าของมันนะโอ๊ยพี่น้องมันสิเป็นหยังอยู่บ่นอนทั้งหลักทั้งหลังบ่รู้ว่ามันต่ำแรงหรือมันอิหยัง แต่มันรู้สึกว่ามันเคืองอันนี้ นี่ข้างดังเคืองแล้วมันก็แสบๆของบาดมันบ่ทันดีเว้ยโอ้
ไปปะ
เด้เขียงน่ะซอยเอาแต่ซี้นมันแหละสิคั่วหมูใส่เห็ดเข็มบ่าวอ้อยก็สิขึ้นปากช่องอีกมื้อนี้อ้อกุ้มใจเดะโอ้ยพี่น้องอือจักสิเฮ็ดจั่งใดส่ำเสี่ยงโชคหั้นแหละนี่น่ะเนาะหน้านี่ก็บ่ได้ล้างเอาแต่น้ำเกลือเช็ดแล้วก็น้ำอุ่นเช็ดแถวดังก็คันเราก็บ่กล้าต้องมันหลายเช็ดก็พอผ่านผ่านขี้ฝุ่นอิหยังก็มาโอบมันมันเยิบๆมันเคืองอีหลีเดะนี่ดังอย่าคือปลาอันบิดมาข้างเลยเนาะพี่น้องอือเออแฮ่งคิดเออแฮ่งแยงแฮ่งคิดแฮ่งปวดหัวแฮ่งกุ้มใจกุ้มใจแนวใดกุ้มใจคือเมื่อคืนที่สลอยนอนนั่นแหละสลอยเว้าละเมอบ่หรืออิหยังมือคือไปเองมือน่ะก็ได้สิเซาสิเซาแล้วก็โอ้ยหรือมันอาจสิบ่เป็นอิหยังก็ได้เนาะคิดหลายบ่เป็นหยังก็ดี
โอ้ยคืนจะนี่มันสิเป็นหยัง
แต่มันก็เคืองแสบเดะ
มันอยู่ในใจนี่มันคิดนั่นน่ะ
อืมอยู่ในใจเรานี่นะมันบ่ได้ไปกวด
ประสาทกินหัวเหรอคน
คิดว่าประสาทกินหัวแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้อยก็เป็นบ้า
อยากไปกวดเดี๋ยวนี้นะ
จิตใจน่ะมันหนักแน่น สิย้าน
อยากไปกวดหมอเขายังบ่ลงมามันต้องรออีก อื้อหือพอยังสิได้ไปวันที่ยี่สิบห้า คิดในหัวมันอยากไปกวดอยากไปเช็กให้มันรู้เรื่อง สิบ่ได้มานั่งคิดนั่งจ่มอยู่นะ ถ้ามันบ่เป็นอิหยังนั่นนะ ดนส่ำใดสลอยก็อยู่ได้ นอนแนวนี้ก็อยู่ได้ แต่คิดย้านหั้นแหละเนาะ สิมันเป็นก็เสียเวลามาอีก โอ๊ย โอ๊ย พี่น้องเอ้ย นอนสิเซาอยู่ดีๆนี่ก็ได้เนาะมือนี่ก็ ยังจะแบบว่า จักสิเบื้องนี่แหละ เบื้องนี่แหละตึกขึ้นมานะ มันก็ถูกแต่ในข้างแหละมันเคืองแต่ตอนนี้มันเคืองแต่นี้มันบ่อื่นมันบ่ได้กระทบกระแทก แต่บาดมันบ่ทันดีย้านมันอันนั้นเนาะ โอ๊ย อันนี้เขาลมก็หนาว พ่อครัวข้อย แต่ละมื้อแล้วก็เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องแต่มื้อนี้แหละ คิดหลายแล้วก็สิเป็นบ้าเป็นประสาทแล้วบัดนี้ เจ้าของคิดหลาย หน้ามื้อนี้ ก็ยังคือแตนตอดอยู่
เบิ่งเนี่ยดังมันบ่ได้ไข้บ่ได้นูนบ่ได้อิหยังบ่ได้ช้ำหนองก็ยังสิย้านอยู่
ย้านที่มือตำนั่นแหละ
โอ้ คันว่ามือมัน
มันบ่ทันได้ไข้แหล้วตอนนี้หั้นก็ตำบางกลางดึกน่ะบ่จัก
คันตำแรงน่ะมันไปแล้วดังนั้นมันบ่ได้แข็งปานนั้น
มันสิไปง่ายแท้
โอ้ยยังไปบ่ยาก
เราต้องรอเบิ่งอีกมื้อนี้คันมันยังโนะโผล่ขึ้นมาข้างนี้แล้วแม่นโลด จะไปซื้อยาแก้อักเสบมากันไว้ก่อนพี่น้อง บ่ไหวแบบสอง โอ๊ย คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เลยเนาะพี่น้อง ไปแล้วสบายดี โอ้ย